โอ้ยเมียบเอเลียดนะนายเอ้ยพูดล่ะ พูดล่ะแมน สวัสดีครับพี่น้อง เจอเจอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่อง Jassada Sangdee ครับผม เจอกันตอนเช้าๆครับผม ก่อนจะไปทำงานพี่น้อง โอ้ มาเบิงนก ตัวที่ได้มาหมู่บ้านนี่ครับผม เจ้าคารมมาเห็นว่า โอ้พี่น้องเห็นยังสี่ผมดีใจเลยครับ เลี้ยงง่ายแน่นอนครับพี่น้อง เลี้ยงง่ายแน่นอนครับผม แบบนี้ โอ้ยยืนค้อน นกไม้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับวิธีการตัวใดผมที่เลี้ยงนก เฉลยเนาะพี่น้อง ผมได้มาแล้วสิมาคำมามืดหรือตอนกลางคืนขนาดไหนเนาะครับนกผมจะเอาใส่กรงเนี่ย ผมจะเอาปากเขาจุ่มลงในในน้ำหรือในไก่ หรือในแก้วน้ำหรือเปิดก๊อกน้ำเนาะครับให้เขากินน้ำก่อน ก่อนที่ใส่กรงเนาะครับพี่น้อง ก่อนใส่กรง แล้ว ก็ว่านอาหารนะครับลงใส่พื้นกรงน้ำครับผมแล้วก็เอามาใส่ในกระป๋อง นะครับเอามาใส่ในกระป๋อง น้ำ คือตัวนี้คารมครับ นกโทนออกสีนวลๆครับพี่น้อง สีนวลๆสนับปีกโอ้สนับปีกขนปลายังทียิบเลยพี่น้อง นี่ครับนกไม้ครับ ตัวนี้เลี้ยงแน่นอน นะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตเบิ้งให้อีกที่หนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่านี่ผมเบิ้งเบื้องต้นน่ะลายคงลายข้อนะพี่น้อง ตา การยืนนะครับการยืนนกการว่างนกเนี่ยครับสนับปีกฟังนี่พี่น้อง นะครับ เออ ฟังข้างนี้มีบัวแต้มมีบัวแต้มน้ำครับ นี่ครับ เบิ้งสนับปีกฟังทั้งนี้ครับพี่น้อง ฟังนั้นมันแตก ฟังนี่กับว่าในจัดขนครับ นะครับตัวตัวสีเลี่ยงอ่ะผมดีประมาณนี้นะพี่น้องเอา เอาปากเนี่ยเปิดน้ำแล้วก็ให้กินน้ำก่อนแล้วก็ใส่ใส่ตุ่มนะครับพื้นกรงนี่สิว่านอาหารใส่พื้นกรง นะครับ ว่านอาหารใส่พื้นกรงให้เขารู้จัก ว่าอาหาร เป็นแบบไหน นะครับ ครับ เบิ้งลายข้อครับพี่น้อง ครับ ลายข้อ โอ้ ที่เด็ดครับตัวนี้ที่เด็ดครับผม ย่อมย่อมย่อมอีหลีน่าน่ายังอยากได้ครับผม น่าน่ายังอยากได้เลย ฟังครับฟังกันคักครับนกตัวนี้ ฟังคักครับฟังมันเล่นครับ นกไม้ครับพี่น้อง เอาครับขอช้ำนกไม้เพื่อพานเนาะครับพี่น้องเพื่อพานเลยเก็บไว้ทะเลน เนาะครับปีนี้มาเนี่ย ครับ โอ้ นกใหม่ครับต่อได้หมู่บ้านเนี่ยครับ เสาร์นี้มามาเบิ่งอาการเนี่ย โอ้ยบ่ตายครับผม ผ่านเลี้ยงง่ายแน่นอน ครับผมแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวค่อยเบิ่งวิวัฒนาการอีกรอบครับผม เพราะว่านี่ก็นกไม้เนาะพี่น้องก็บ่ได้รู้จักว่ามันสิดีหรือบ่ดี นะครับแต่ว่าเราได้รู้จักเสียงแล้วแหละเสียงเป็นใด คารมเป็นใด ในป่าเนาะครับ เดี๋ยวให้เป็นนกก่อนครับผมก็จะอัปเดตลงอีกนะพี่น้อง นะครับตัวใดผมจะเลี้ยงนะพี่น้องผมถอนปีกออกข้างละสามเซนครับผม ข้างละสามเซน ขึ้นปลาเขาเจ้าไป นะครับ ผมว่านี่ได้มาสามนะครับผมเอามาหนึ่งอันนั้นก็ ให้พ่อเพิ่นไปนะครับ กับลุงรัดได้อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องทีมงานเพิ่น โอ้ดีใจแล้วครับ กินอาหารแบบนี้ นี่พี่น้อง ครับ นกคารมครับผม นกคารมเป็นจังซี่นี่เอง ครับศึกษาไปนำกันล่ะครับพี่น้องโอ้โหผมฟังครับผมว่าในนกตัวนี้ ผมฟัง แอบไปจอบอยู่ใต้ต้นเลยครับ โอ้ เลี้ยงง่ายครับผมแบบนี้ แบบนี้ขึ้นเร็วแน่นอนครับ โอ้คักคักคักเลย แน่นอน ครับแต่ว่าขออย่างเดียวให้ขันโยนก่อนพี่น้องว่านี่บ่ได้เห็นขันโยนครับได้ยินเสียงเรียกแล้วครับปล่อยคาล่มตอนนกเขา นะครับ อาจสิกุกหนึ่ง แต่ว่าผมเบิ่งหัวแล้วน่าจะเป็นกุกหนึ่งครับเสียงนกเสียงกลางไปใหญ่ครับพี่น้อง นกเสียงกลางไปใหญ่ คารม คารมหนาครับคารมหนาเลยครับพี่น้องตกตัวนี้ โอ้ คักที่นี่ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งเป็นนกก่อนครับพี่น้องอันนี้ยังเป็นเฉลยอยู่ นะครับยังเป็นเฉลยอยู่จักสิดีหรือจักสิแบบใดก็ต้อง เบิ่งกันยาวๆระยะ เป็นระยะปีบ่ล่ะครับพี่น้อง เป็นจั่งใดลงต้นมาเฮาก็ว่ามัน มันดีขันดีขันม่วน นะครับบางโตเฮามาเลี้ยงก็ บ่เป็นทาก็มี นะครับบางโตขี้ร้ายขี้เล่เอามาเลี้ยงเป็นทาก็มี ขันดีก็มี นะครับ อันนี้เล่นดีในป่าเอามาใส่ตุ่มเอามาใส่กรงแล้วจักสิเป็นจั่งใด ก็ต้องติดตามรอชมกันยาวๆครับ ก็ช่ำเบิ่งครับนกตัวไหนผ่านก็จังค่อยช่ำเนาะครับได้ยินเสียง สายต่อเนาะพี่น้อง สายต่อสายขัดนกมาเลี้ยงเพื่อที่มาเห็นนกต่อก็ต้อง ประมาณนี้ครับผม เอาเสียงที่เจ้าของมักนะครับ เสียงที่เจ้าของมักเสียงที่เจ้าของเล่นโดนใจนะครับก็เอามาช่ำเบิง ดูวิวัฒนาการ นะครับ แต่ตัวนี้ ผมว่าต้องเบิ่งยาวๆครับแต่ว่ามื้อนี้เช้านี้อะ มาเบิ่งกินอาหารจังซี่ก็โอ้อุ่นใจแล้วครับ ไม่ตายแน่นอนกินอิ่มๆเลย เดี๋ยวฮอนมีซื้อ นะครับ บ่แน่ก็ได้ครับเดี๋ยวจะหาซื้อให้ นะครับอยู่ไปก่อน คำคุ้นคำคุ้นครับผม โอ้ นึกว่าสิบ่ได้เจ้ากาเก็บของดีอีกแล้วครับผม นะครับ เดี๋ยวให้เป็นนกก่อนพี่น้องอันนี้เบิ้งคร่าวๆครับผมเบิ้งคร่าวๆออกมาใส่ ใส่กรงเบิ้งนะครับเนาะเบิ้งคร่าวๆเบิ้งลายสนับปีกลายสนับข้อนะครับการยืนนะครับ การยืนนก การ ขยับตัว เบิ้งหางนะครับขนบ้านได้ใส่นกบ้านได้ใส่ขนครับพี่น้อง บ้านได้ใส่ขนเลยเมื่อคืนนี้ผมเอาน้ำพ่นแล้วครับน้ำพ่นเดี๋ยวเช้านี้ ก็สิประมาณนี้แหละครับ น้ำพ่น ใส่ขนเก็บขนแต่ว่าหางเก็บหางดีอยู่ครับพี่น้อง เก็บหางดีอยู่ นกก็บ่ได้ตื่นปานใด ก็ต้องเบิ่งกันยาวๆครับผมพี่น้อง เอาครับ คอยติดตามเบิ่งครับเป็นจังได แต่ว่าก็ ดีใจนะครับพี่น้องต่อได้นกแบบ คารมหนาๆฟังแล้วม่วนจังซี่ แล้วก็เอามาช่ำเบิ่งวิวัฒนาการเบิ่ง นะครับศึกษาพฤติกรรมเอาไปนำ นะครับว่าสิเป็นจังได เก็บครับนกตัวนี้ ช่ำยาวๆเลย นี่ครับพี่น้อง ลายข้อ คอยติดตามเบิ่งยาวๆพี่น้องไปครับไปเบิ่งมันกินเฮียดีๆโอ้ นกไม่กินเฮียใจอย่างสี่ผมก็ภูมิใจแล้วครับพี่น้อง มือแรกกินเฮียในกระปุกเลยเศร้ามากนะ เอาลองเบิ่งครับผมช่ำเบิ่ง เป็นยังไงก็ดูระยะยาวๆพุ่นล่ะครับส้นขวบพุ่นล่ะ หรือเดือนสองเดือนจะขันบ่ นะครับ จังค่อยนั่นกันไหม จังค่อยเบิ่งวิวัฒนาการกันไหมศึกษากัน นิสัยไปด้วย นะครับศึกษานิสัยเขาไปนำ แล้วก็ ข้างๆเขามองมองไหนดี ก็ต้องไปตามบอสนั่นแหละครับบอสที่สิเป็นต้อนี่แหละ ต้องไปตามมาเลี้ยงอีก นะครับ เจ้าคารม เอาโอเคครับมื้อนี้เช้านี้ผมขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับ ปิดท้ายด้วย นกใหม่กินอาหารในกรง นะครับผม กินอาหารไปเรื่อยอย่างที่ละพี่น้องโอเคครับคลิปนี้ซ้ำนี้ผม Jassada Sangdee ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอเจอกันไหมพี่น้อง